เราชาวนาอยู่กับควายอยู่กับควายแล้วก็คือเพลงสามชา ครูสุรพลนั่น
อ่าพร้อมแล้วค่ะ
นั่น
อันนี้ก็คุ้นเสียงรู้สึกจะเป็นเสียงของโปรปีเตอร์ 45 น้องชายที่น่ารักอีกคนหนึ่ง
เหรอ
ครับผมเป็นเพลงสนุกสนุกนะก็ ในช่วงนี้ครับเรามีข่าวรั่วๆมาเช่นเคยในช่วงสุดท้ายของรายการครับไปดูเด็กเด็กคนนี้เขาบอกโอ้โหจอมพลังมากอายุแค่7 ขวบเท่านั้นเองเขาจะทำอะไรนะเข้าสู่ในช่วงยำข่าวรั่ว ยำข่าวรั่วครับไปดูความสามารถของเด็ก7
ค่ะ
ขวบเขาบอกจอมพลังทรงตัววิดพื้นบนขวดแก้วโอ้โห น่าหวาดเสียวเหลือเกินหนุ่มน้อยกุยเรโนฮะสโตรเอ <laughs> วัย7 ขวบชาวโรมาเนียโชว์ความแข็งแกร่งของร่างกายให้โลกได้เห็นอีกแล้วครับด้วยการทรงตัววิดพื้นบนขวดแก้วได้ถึง12 ครั้ง พ่อเขาบอกว่างี้ฮะ พ่อเขาในวัย36 ปีนะได้บอกว่า เขาออกไปที่โรงยิมกับผมตั้งแต่เขายังเล็กอยู่เลย <laughs> เพราะว่าผมก็มักจะพาเขาไปด้วยนะครับที่ผมออกกำลังกาย <laughs> เขาก็ชอบไปทำอย่างนั้นเลยทีเดียว <laughs> ไปดูภาพกันเลยทีเดียว นะ เนาะ เดี๋ยวเบิ้งเลยนะครับนี่นะเบิ้ง อันผมอายุ7 ปีนะครับได้พี่น้องได้เบิ้งเอานี่ขวดธรรมดานี่แหละครับเนี่ยขวดเราขวดเบียร์บ้านเฮานี่แหละ เอาเนี่ยค่อยๆเฮ็ดก็ได้ตั้งอยู่สิขวดบ่ล้มเนี่ยแต่เบิ้งผมเด้อ ผมฝึกมาโดนแล้วครับนี่เดี๋ยวผมสิวิดพื้นนะบัดผมแม่นจ้างธรรมดาได้ดิวิดพื้น ห
เออ
นึ่งนี่ อีกทีหนึ่งสอง
อ๋อถ้าขวดแตกไปอะทิ่มเลยนะ
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆค่อยๆ ถ้าแตกมันก็ทิ่มผมเลยนะครับบ่เหลือแล้วครับผมต้องส่งพลังไว้จังซี่แหละครับผมบ่ให้แตกแล้วครับ3แล้วเด้อครับ4แล้วครับเนี่ย
เออเด็กคนนี้โตขึ้นรูปร่างต้องดีแน่เลยนะ
นั่นแหละครับนี่ผมก็ฝึกไว้ตั้งแต่น้อยๆแหละครับผมมาออกกำลังกายครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ
วิดพื้น
อย่าไปเข้าใกล้ยาเสพติดไม่เห็นจังผมสิดีก็เด็กน้อยบ้านเฮาจำไว้เด้อนี่ออกกำลังกาย แต่ว่าขวดบ่มีก็เอาหยังก็ได้หาเฮ็ดเอาให้นั้นง่ายกว่านี้นะอันนี้มันอาจจะยากไปหน่อยหนึ่งครับ เอาละครับ นี่ครบ12 เทียนะครับนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออ
เอ้ยเริ่มแล้ว ถ้ามันที่แขนลาแล้วหลุดนี่ถ้าเกิดขวดพลิกนิดนึงก็เรียบร้อยนะ
ก็ใช่สิ
นี่เขามีความสามารถนะโอเคนะเนี่ย
นี่ไปออกงานวัดได้เลยนะเนี่ย
แหมถ้าเมืองไทยเก็บตังค์ได้อีกต่างหาก
เล่นมายากลได้เลยนะ
เออใช่ใช่ เออทรงพลังจริงๆ
เออ
ขวดนี่ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวแล้วฮะก็มาตั้งธรรมดานี่แหละเนี่ย โอ้โห เยี่ยมมาก
แม่ก็ต้องภูมิใจนะว่ามีลูกเก่งมากนะ
พ่อเขาภูมิใจพ่อเขาอายุ3 บอกนี่ลงมาละ ค่อยๆต้องค่อยๆลงอย่าให้ขวดล้มแน่เห็นไหมครับเก่งบ่ครับโอ้ยปรบมือให้ผมนะครับพี่น้องครับ <laughs> เรียบร้อย
โอ้โห นี่เก่งมาก ไม่แต่ถ้าเด็กแค่ขนาดนี้7
<laughs>
ขวบทำได้แต่ถ้าต่อไปเนี่ย8 9 10 11 12ทำได้ไหม
นะ ขวดไอ้นี่ไม่ได้แล้วฮะ
มันต้องเปลี่ยนขวดไปเรื่อยๆเนอะ
ต้องเปลี่ยนขวดเป็นถังเบียร์แล้วครับ
เออเพราะว่า น้ำหนักมันจะไม่ได้แล้วเนาะ
เพราะตอนนี้มันเมาขวดเดี๋ยวต้องเอาถังเบียร์ถ้าโตนี่ไม่ได้ขวดไม่ได้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้น
เออ โอ้ พออายุมากขึ้นอะไรใช่ไหมไอ้แก้วนี่มันก็รองรับไม่ได้เลยนะแตกทีก็ทิ่มเนื้อเลยเนาะ
ครับ รองรับไม่ได้ เล่นเป็นถังเบียร์
ช่วงอะไรต่อไปเร็ว
พรุ่งนี้วันอะไรครับพรุ่งนี้วันพฤหัส
นี่ก็มี SMS มาตลอดเลยนะว่าเขาจะส่งเขาจะทำซื้ออะไรให้แฟนก็ดีวันวาเลนไทน์
ว่าไงว่าไง
บอกเขาหน่อยที่พี่โอเลี้ยงซื้ออะไร
คุณแก้มลาดพร้าวใช่ไหมคุณแก้ม
คุณดีต้นอันนี้
โอ อันนี้อะไรคุณจุริโอสิริค่ะป้าออนป้าออนนะป้าออนครับ
ค่ะป้าออนค่ะทราบแล้วเปลี่ยนค่ะคุณป้าค่ะ
ก็เช่นกันนะฮะ มาเราจะอ่านให้ท่านเนี่ยแหละส่งมานี่สดๆแล้วรายการเราเนี่ยครับส่งมาได้ทุกเรื่องเลยนะครับพิธีกรน่ารักทั้งคู่ฮาดีค่ะขอบคุณฮะ
ค่ะ ต่อไปเข้าช่วงได้แล้วเดี๋ยวเวลาหมด
นะไม่พอบอกพิธีกรน่ารักแล้วไม่พูดเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นเขาบอกมาวงเลยว่าล้อเล่น
อุ้ยอ้าวพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีใช่ไหมครับพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีดวงชะตาราศีท่านจะเป็นเช่นไรเข้าสู่ในช่วงสิรานีฮะ
ค่ะ พรุ่งนี้วันศุกร์
ขออภัยครับพรุ่งนี้วันศุกร์นะฮะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 3 กุมภาค่ะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 3 กุมภาครับอ้าวคนเกิดวันศุกร์ฟังไว้นะครับ
การงานนะคะในช่วงนี้
ครับ
ยังเร่งรีบทางด้านเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้างานด้านศิลปะและงานด้านตัวเลขและสามารถดึงประสบการณ์มาใช้ได้อย่างเต็มที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการงานได้เลิศเลย
อุ้ย ดีมากคนเกิดวันศุกร์งานดีเงินดีไหม
มีโชคในการเสี่ยงมีเรื่องตกใจก่อนและจึงได้ทรัพย์
โอ้ยตกใจแล้วได้ทรัพย์ดีครับจะตกใจแรงๆเลย
เอ๊ะถูกจี้กระเป๋าหรือเปล่าแล้วตกใจได้คืน
ตกว้ายตายแล้วเจอเงินตกใจ
ตกใจแล้วได้คืนนะ
นะ
ในช่วงนี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสามารถทำอะไรก็ใช้เงินตลอดเวลาแต่เงินก็กลับมาได้อยู่
ความรักดีไหมครับ
ความสัมพันธ์ในเรื่องความรักในช่วงนี้มีโอกาสพบคนที่ถูกใจ มีการศึกษาดูแลใจกันไปพูดคุยกันมากขึ้นความสัมพันธ์ลงตัวได้ดีค่ะ
ดีมากคนเกิดวันศุกร์ถือว่าโอเคดีหมดเลยนะสีเป็นไงสีมงคลเนี่ย
ค่ะ สีฟ้าสีน้ำเงิน
สีฟ้าสีมงคลกับของวันศุกร์นะสีน้ำเงินด้วยเลขละฮะ
ค่ะ ค่ะ 238
เลขมงคลของเกิดวันศุกร์นะฮะเลข2เลข3เลข8นะครับเด้อ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงสมัติสำนวนประจำรายการเราวันนี้ขอเสนอคำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าตกอยู่ในที่นั่งลำบากจะได้รับก็ไม่ได้จะปฏิเสธก็ไม่ได้รับก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ไม่ได้มันเหมือนกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกฉะนั้นแลโยมเจริญแพน
เจริญพร
รู้แล้วว่าจะตี กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
อ่า
จะพูดก็ไม่ได้จะรับก็คือมันอึกอักอยู่เนี่ย
อ่า
พูดบ่ได้ทั้งที่เรารู้เราเห็นแต่เราพูดไม่ได้อะไรพวกนี้
ใช่
เหมือนคนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เห็นในสิ่งที่ไม่ดีก็พูดไม่ได้เพราะกลัวพูดไปแล้วเดี๋ยวก็ตีกันอะไรอย่างเงี้ย
นะ ก็นั่นแหละนี่แหละนี่แหละเขาเรียก
เห็นพี่โอเลี้ยงเนี่ยพากิ๊กมาก็พูดไม่ได้
ว่า เอ้ยไปกลืนไม่เข้าคายออกถ้าคายออกมา อ้าว
เอาละค่ะเวลาวันนี้ของเราก็หมดลงแล้วนะคะ
ครับ
เราจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เราสองคนแจ๋วหลบ
ก็จบแล้วครับขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่ครับไปกันแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แล้วรีบไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนา ที่เคยสบตา กันเป็นประจำ ลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพรางบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันธนา ผมคนบ้านป่า ถ้อยวาจา ไม่หวานกินใจ